ใช่ครับใช่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เชียงดาวนะครับก็
ค่ะ
ดีใจครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานวันนี้ นะครับตอนนี้ก็เนี่ยครับ วัดก็กำลังสร้างอยู่นะครับสวยมาก
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมฮะที่ที่มาวัดนี้
<laughs> เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกครับใช่ใช่แต่ก็รู้มาสักพักแล้วว่าพี่เป๊กกำลังสร้างอยู่อย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ ก็มาร่วมบุญกับพี่เป๊กด้วย
ใช่ครับใช่
ค่ะ
เห็นว่ายอดถึงแบบสิบกว่า
เรื่องยอดไม่รู้ครับ
เออ ถ้าท่านแบบหลาย ๆ คนสนใจที่อยากจะมาร่วม
ครับ
ในโอกาสต่าง ๆ ครับ
ครับ
พีเตอร์
อ่าผมไม่มีรายละเอียดเลย
เหมือนเหมือนมองว่าที่นี่วัดเป็นยังไงบ้าง
ก็
ครับแต่ก็ต้องบอกว่าวัดสวยมากนะครับก็ใครที่ผ่านมาทางนี้อะไรเงี้ยครับก็แวะมาชมได้ครับสวยมากจริงๆครับ
เอ่อปกติพี่เต้ยเองก็เป็นสายบุญเหมือนกัน
ใช่ครับใช่แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้เป็นบุญแบบออกสื่ออะไรเงี้ยครับก็แต่ว่าก็เข้าวัดอยู่เรื่อยๆทำบุญขยันทำบุญพอสมควร
เป็นเป็นฝรั่งที่ติดวัดอยู่ประมาณนึง
ครับ ครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วผมโตที่เดนมาร์กเนี่ยบ้านผมเหมือนเป็นเป็นวัดเหมือนกันนะเพราะว่าที่เดนมาร์กสมัยนั้นเนี่ยไม่มีวัดไทย พอมีพระเดินทางไปที่เดนมาร์กก็จะไปพักอยู่ที่บ้านพ่อ
อ๋อ
ซึ่งบ้านพ่อใหญ่มันมีหลายโซนอะไรเงี้ยก็มีโซนหนึ่งแบ่งให้ทางพระเลยอย่างเงี้ยครับพระก็จะนั่งสอนผมเอ่อนั่งสมาธิตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็ผูกผูกพันกับศาสนา
เป็นเด็กวัดครับ
เด็กวัด
<laughs> เป็นเด็กวัด
แต่ด้วยลุคเราดูขัดกับคำว่าเด็กวัด
ตัวจริงเลย
เออ
มาก
เหรอ
หลายคนอาจจะไม่ค่อย
ค่ะ
ครับ
เห็นใน part นั้น
ลุกเป็นยังไงครับ
แล้วเราดูแบบลุยลุย
Smart
เหรอ
smart
ลุย
ก็ลุยด้วยครับลุยก็เป็นเป็นสายลุยอยู่แล้วครับแต่ว่าก็เอ่อก็อินกับทางศาสนาตั้งแต่เด็กอะครับอืม
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังมีโอกาสแบบว่าไปเป็นเด็กวัดบ้างอยู่ไหมครับ
ยังยังไม่ค่อยมีครับแต่จริงๆแล้วก็อยากบวช
อืม
อยากบวชมาหลายปีแล้วอย่างเงี้ยครับแต่งานมันมีแบบต่อเนื่องอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวถ้างานมันนิ่งก็อาจจะหาจังหวะบวช ครับ
ทำไมพี่เตอร์ถึงตั้งตั้งอยากบวชในช่วงเวลา
ก็เอาจริงๆก็คือคือก็อินกับทางศาสนาพุทธนะทั้งทางที่โตในประเทศที่เป็นศาสนาคริสต์อย่างเงี้ยครับแล้วก็แม้แต่พ่อผมที่เป็นฝรั่งก็ก็นับถือศาสนาพุทธ
เออ
ครับแล้วก็การที่จะบวชก็เป็นเหมือนแบบเป็นหนึ่งขั้นตอนของชีวิตที่เอ่อชาวพุทธควรจะทำอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ก็ยังไม่มีโอกาสสักทีอย่างเงี้ยครับ
อันนี้
ไม่มีได้มี
ปีเตอร์ยังไม่เคย
อืม
ได้บวช
ยังไม่เคยบวชครับยังไม่เคยบวชครับใช่
ไม่ได้มีเหตุการณ์หรืออะไรที่จะทำต้องให้บวชใช่ไหมครับ
เปล่าครับจริงๆแล้วก็คิดตั้งแต่แบบยี่สิบอย่างเงี้ย
อ่า
เออแต่ช่วงนั้นก็ยี่สิบนี่กำลังแบบทำอัลบั้มแรกอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ปล่อยตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยาวมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
โด่งดังมาเลย
แล้วก็เลยก็เลยยังไม่มีจังหวะที่ได้บวชจริงจังแล้วก็ไม่อยากจะบวชแบบสามวันอย่างเงี้ยอยากบวชแบบเป็นเรื่องเป็นราวอย่าง
อืม
เคร่งไปเลยเนาะ
เงี้ยครับ ใช่ครับใช่
เอออย่างช่วงนี้ติดอะไรอยู่พี่เตอร์ถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงนี้งานยังแน่นอยู่
ช่วงนี้กำลังขึ้นโปรเจกต์ของตัวเองอยู่หลายอันอย่างเงี้ยครับก็ถ้างานตรงนี้นิ่งปุ๊บเนี่ยก็อาจจะหาจังหวะบวช
จะเป็นพรรษาเลยไหมครับพี่เตอร์ยาวถึง
ก็ก็น่าสนใจนะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องดูต้องดูงานนะครับอีกทีอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องบวชสักเดือนหนึ่งผมว่าแต่ถ้าเข้าพรรษาได้ก็ดี
เร็วๆนี้ไหมครับพี่เตอร์
เนี่ยก็ ต้องดูปีหน้าก่อนครับถ้างานนิ่งก็ก็ก็อาจจะเป็นไปได้
ขอขออนุญาตถามว่ามันต้องก่อนก่อนเบียดนะ
อืม
อ่าใช่
ต้องก่อนเดือนไหมคะหรือยังไง
บวชก่อนเบียด ถ้าเป็นคนถ้าเป็นความ
<laughs> ก็มัน
ตามคนไทย
มันก็ไม่ได้เกี่ยวโดยตรงอะนะแต่
จ้า
เออ
ว่า
เออ
แต่ว่าอันนี้เข้าเรื่องแล้วใช่ไหมครับ
นิดนึงเลยเอาได้เลยค่ะ
ก็ก็ก็มีอันนี้ก็อีกอีกอีกหนึ่งเหตุผลนะครับมันก็อาจจะมีส่วนบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ครับอืม
เออ
แสดงว่าที่มันมีข่าวออกมาก็คือจริงๆใช่ไหมพี่เตอร์
ก็ก็มี
ก็จริงๆแล้วก็ก็จองกันไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่ได้วางแผนยังไม่ได้แบบยังไม่ได้มีวันที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ครับก็จองกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยดูฤกษ์ดูอะไรกันอีกที
ก็คือได้จองกันไปแล้ว
จองจองกันไปแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้างครับพี่
พี่เตอร์ตกใจไหมหลายคนฮือฮากับการกับ
<laughs>
เออกับการเปิด
รูปนั้น
เออ
ตัวของปีเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็แต่จริงๆแล้วก็เหมือนแบบผมก็ดีใจนะที่แบบแฟนคลับก็แบบ ก็คอยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีคือเขาเป็นคนที่ เป็นคนแบบค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวสูงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้อยากจะออกสื่อไม่ได้เป็นประเภทแบบหิวแสงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขาก็อยู่นิ่งๆเงียบๆของเขา
ครับ
ผมก็จะอ่ะก็ต้องให้เกียรติเขาผมก็จะลงรูปแบบรูปเงาบ้างรูปมือบ้างรูปอะไรเงี้ย
โอ้โหใช่ใช่
คือผมก็อยากบอกโลกไง
อ่
ค่ะ
อ่าแต่ว่าก็ก็ต้องให้เกียรติเขาอย่างเงี้ยก็จะได้แค่นี้อะไรเงี้ย
า แสดงว่าเขาเป็นคนแบบว่าขอขอพีเตอร์เอาไว้หน่อยว่าอาจจะไม่อยากเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ก็จริงๆแล้วมันก็ คือเราเราก็รู้ๆกันอยู่อย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่าการเปิดตัวอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่ใช่คนในวงการเปิดตัวมาเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบอาจมีอาจจะมีอะไรตามมาได้ได้เยอะพอสมควรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาเนื่องจากว่าไม่ได้เป็นคนในวงการเขาอาจจะแบบ
อ่า
handle กับมันไม่ถูกอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการแล้วต้องโดนดึงเข้ามาเจอกับเรื่องราวหลายๆเรื่องบางทีก็น่าสงสารเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าตั้งตั้งใจที่จะจะจะยังไม่เปิดตัวใดๆใช่ไหม
แต่เขารับทราบใช่ไหมครับว่าการที่
ใช่ครับก็คงคงคงไม่ได้เปิดตัวอะไรหรอกอืม
แต่เขารับทราบใช่ไหมครับว่าการที่เป็นคนพิเศษของพีเตอร์ก็คือ มันจะต้องมี
อาจจะต้องโดนโฟกัส
โฟกัสนิดนึง
ก็ก็เขาก็รู้อะครับเขาก็รู้
เรามีการแบบว่าแจ้งให้เขาทราบยังไงบ้างให้เขา
คือจริงๆแล้วเขาเขาก็เขาก็รู้เองอยู่แล้วเขาก็รู้เองอยู่แล้วเขาก็ เอ่อคือก็ เขาเรียกอะไรครับแบบเป็นคนฉลาดมากนะครับจบโทจากนอกอ่ามีเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเขาเองอย่างเงี้ยครับเอ่อเป็นคนที่ฉลาดหัวไวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็นึกออกอยู่แล้วล่ะว่าอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้อง
ค่ะ
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากอยากใช้ชีวิตกับ
อธิบายอะไรมาก
คนนี้
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเวลาเวลาเวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับมันคือมัน happy ไปหมดมันคุยกันได้ทุกเรื่องอย่างเงี้ยครับวัยก็ไม่ได้ห่างกันมากอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เราโตมามันมันมีอะไรที่มันคล้ายๆกันเยอะ
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ มีเหตุมีผลสูงมากอย่างเงี้ยครับเป็นคนที่เรียบร้อยเอ่อต้องชมทางพ่อแม่เลยนะครับว่าสอนมาดีมากจริงๆเป็นคนไม่ใช้คำหยาบ ไม่
เลย
ไม่เคยฟังเขาพูดคำหยาบแม้แต่คำเดียว เราคบกันมาก็นี่จะสองปีไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีแบบงอนอะไรกันบ้างอะไรก็ก็คุยกันอย่างเงี้ยครับใช้เหตุและผลแก้ไขอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยจะสองปีอยู่แล้ว
ระระยะเวลา
อันนี้จุดจุดเริ่มต้นมาจากยังไงคะไปรู้จักรู้จักเป็นเพื่อนกัน
ได้คุยกันแบบโดยบังเอิญอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาก็ยังไม่เคยเจอนะตอนนั้นก็แบบมีโอกาสได้คุยอย่างเงี้ยคุยกันไปคุยกันมาแล้วแบบเฮ้ยทำไมคนนี้แบบ มีอะไร something แบบอืม
ที่น่าสนใจ
ใช่แล้วก็แบบว่าตอนหลังก็เลยแบบเฮ้ย ขอไลน์ขอวิดีโอคอล
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นเจอในรูปแบบออนไลน์เหรอคะหรือว่าหรือว่า
อันนี้ยังไม่บอกอ่า
อ่า
เอาไปติดตามในรายการพี่เป๊ก
พอวิดีโอคอลเสร็จปุ๊บนี่แบบอุ๊ยน่ารัก
อ่ายิ่งแบบว่าถูกใจ
แล้วก็ต่างคนต่างชอบกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาจนวันหนึ่งแค่แบบ
อ่า
ก็ชวนกันไปดูหนังอะไรเงี้ยครับอืม
แล้วเขารู้ไหมว่านี่คือปีเตอร์คอมเดโด
รู้รู้รู้เขารู้ครับใช่
เออตั้งแต่แรก เออแล้วเขากลัวไหมคะ
แล้วเขาเขาไม่ได้กลัวแต่เขาบอกว่าเออเขาก็เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเพราะเหมือนแบบเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเขาเขาไม่ชอบผม
อ๋อ
อ่าไม่ชอบผมอะไรเงี้ย
คือเขาเพิ่งมามาบอกให้ฟัง
ใช่เขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเคยเจอที่ตึกแกรมมี่อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วช่วงแบบอัลบั้มแรกของผมอะไรเงี้ยแล้วผมก็ผมเป็นคนที่เวลาใครมองผมผมก็มองอะไรเงี้ยก็เขาไม่รู้ว่าใครมองใครก่อนเงี้ยแล้วผมก็มองเขาแต่เขาเข้าใจว่าผมจะหาเรื่องเขา
เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับเราแต่แรก
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยคือเขาก็ฟังเพลงแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็
แต่ว่าวัน
ภาพภาพวิดีโอคอลมันสวยกว่าภาพนิ่งไหมครับ
มันต่างกันมาพอเจอตัวจริงกับ
ภาพวิดีโอคอลเหรอครับ เจอตัวจริงน่ารักขึ้น
เอา
น่ารักกว่า
เวลาฟังปีเตอร์พูดถึงเขารู้สึกว่าแบบชุ่ม
พี่เตอร์ข้าง
ตาเป็น
ชื่นเออ
พี่เตอร์
ประกาย
ใช้คำว่า
ข้างรัก
อ่ะ
ข้างรักอยู่นะ
พี่เตอร์ข้างรักนะคะ
ครับก็ก็ใช่เป็นก็คงต้องบอกว่าเป็นร็อกเกอร์คลั่งรัก
เออมันชุ่มชื่นเนาะ
ครั้งนี้พีเตอร์มองความรักครั้งนี้ยังไงบ้างนะวันนี้เราโฟกัสยังไงบ้างกับเรื่องความรักของเรา
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีชีวิตผมก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันมีมาเยอะอย่างเงี้ยครับเอ่อมีทั้งเรื่องดีเรื่องแย่อย่างเงี้ยครับแต่โดยรวมเนี่ยประสบการณ์ชีวิตมันก็คือบทเรียนมันก็คือการสอนเราอย่างเงี้ยครับซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกอะผมก็แบบพอแล้วไม่ไม่ต้องมีแฟนแล้วไม่ต้องอะไรเงี้ย
คือกลัวหรือว่า
ไม่ก็แบบคือก็มีลูกแล้วอะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวผมอยู่คนเดียวได้เป็นคนที่อยู่คนเดียวได้และไม่เหงาอะไรเงี้ยครับเอ่อก็ก็ไม่ได้แบบก็ตัดใจไปแล้วว่าไม่ต้องมีแฟนอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาทำให้เราเปลี่ยนความ
แต่ว่าใช่ครับพอพอแบบได้ไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยครับก็แบบ something อย่างที่ว่าเนี่ยครับแล้วก็ พอได้เจอก็แบบอ่ะลองชวนกันไปดูหนังก็ชวนกันไปกินข้าวบ้างอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า อยู่กับเขาแล้วสบายใจมากอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีมากแล้วก็แบบเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาก็ทำให้แบบเราสะท้อนว่าแบบความดีของเขามันดีแค่ไหน
อืม
อย่างเงี้ยแล้วชอบมากที่แบบเขาเป็นแบบเป็นคนเรียบร้อยมีมารยาทสูงมากอย่างเงี้ย เอ่อไม่ใช้คำว่าขอโทษนะครับไม่ใช้คำว่าแบบกูมึงอะไรเงี้ยไม่มี
อืม
เวลาเขาจะเล่าให้เพื่อนเอ่อเล่าว่าเพื่อนพูดอะไรไปอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาเรียกว่าแบบเนี่ยกอไก่อย่างนั้นมอม้าอย่างนั้นอย่างเงี้ยเขาเขาพูดอย่างเงี้ยครับ
แล้วเวลาเขาโมโหสุดๆอะปีเตอร์เขาแบบ
โมโหสุดๆอ่ะ
เคยมีเคยมีผกพาดนั้นไหม
ไม่เคยมีอ่ะไม่ไม่มีอะไรไม่มีโมโหอะไรเงี้ย
ไม่มี แสดงเขาใจเย็นมาก
ก็เหมือนกับว่าเขาก็กรองความรู้สึกด้วยเหตุและผลอะไรเงี้ยครับอืมถามว่ามีงอนบ้างมีบ้างอะไรเงี้ยงอนเสร็จปุ๊บเขาก็จะแค่เงียบ เงียบผมก็ต้องแบบที่รักเป็นไร
อันนี้คือใช้แทนเลยว่าที่รัก
ที่รักไปแล้ว ใช่
เขาเปลี่ยนพีเตอร์เป็นคนยังไงบ้างคะนอกจากเป็นคนคลั่งรักแล้วพี่เขาเขาอืม
ก็คือจาก rockstar เป็นแมวเหมียว
ก็เป็นเป็นร็อกเหมียวได้ไหม <laughs> ก็ยังมีความเป็น rockstar อยู่แต่ว่าแต่ใช่อยู่กับเขาแล้วเป็นแมวเหมียวก็แต่ต้องบอกว่าก็ด้วยความแบบความเขาเรียกอะไรครับความความนิ่งของเขาเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากด้วยความมุ่งมั่นของเขาอย่างเงี้ยความนิ่งของเขาเหตุผลของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็นิ่งตามไปด้วย
อืม อืม
แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าแบบมีความแบบ ด้วยด้วยความนิ่งเนี่ยมันก็จะมีแบบความตั้งใจและความมั่นคงอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่ามีความมุ่งมั่นมากขึ้นเห็นเขาทำงานผมก็อยากทำงานแบบให้มันแบบว่าเอ่อเนี่ยก็ทำให้คนทำให้เป็นคนขยันมากขึ้น ทำให้เป็นคนนิ่งขึ้นอย่างเนี้ยครับอืม
แสดงว่าพี่เตอร์คิดว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้อีกครั้ง
การการผิด
ไม่ไม่เคยคิดเลยครับไม่เคยคิด
หนึ่ง
ตอนแรกกลัวไหมกลัวไหมคะว่าการผิดหวังจากการสร้างครอบครัวครั้งแรกมันจะมีผลกับการสร้างครอบครัวครั้งที่สอง
ตัดใจไปแล้ว ก็มันก็ไม่ดี การสร้างครอบครัวรอบนี้
เออก็จองแล้วไง
ครับครับครับก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันมันอย่างที่ว่าทีแรกก็ตัดใจไปอะแหละอืม ครับ
แต่ก็ไม่ได้
แต่ว่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็แบบว่าเออทุกอย่างมันก็ดูดีมันก็แบบลงตัวอะไรเงี้ยครับ
พี่เตอร์ว่ามันคือพรหม
ได้ได้พามาเจอน้องๆยังคะ
เคยเคยเจอครับเคยเจออืม
พี่เตอร์ว่ามันคือพรหมลิขิตไหมเพราะว่าเราก็เคยเจอเขากับเราก็เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็
moment แรกอาจจะไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่
ผ่านอะไรกันมาแล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
เหมือนในละครเนอะเกลียดกันก่อนแล้วค่อยมารัก
Destiny
เกลียดกันก่อนแล้ว
กันทีหลัง
อืมใช่ใช่
ค่อยมารัก
ซีเรีย
ตลอดสองปีแล้วได้พิสูจน์อะไรกันบ้างครับ
<laughs> พิสูจน์อะไรกันบ้างเหรอครับก็ คือเอาจริงๆอ่ะถ้าแบบความรักทั่วไปอ่ะสองปีเนี่ย ความรักมันจะเหมือนแบบ ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยมันจะมันจะเริ่มแผ่วใช่ไหมครับ แต่ว่า กับคนนี้เนี่ยสองปีเนี่ยทุกวันก็รักมากขึ้นเลยครับ
เติมเต็มชีวิตสุดๆเลยใช่ไหมครับพี่
มันไม่อืมใช่ครับใช่ ใช่
หนูรอรอเลิกแล้วเนาะพี่เลิกก่อนรอรอเลิก
ฮะ
รอเลิกดี
อย่างเดียวตอนนี้
รอคนก่อน
ใช่ครับใช่ก็ก็ก็ไม่ได้รีบอะครับไม่ได้รีบ
รอเลิกดีอย่างเดียวเนาะ อ่า
ก็คือแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยก็แต่ว่าก็จองกันไว้ก่อน
จ้ะ
อ่า
อืมผมก็รีบจองไว้เดี๋ยวมีคนแย่งไป
อ่า
เออ
โอเคขอบคุณ
เลิศเลย
อืมครับ
ครับพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เตอร์
ค่ะปีเตอร์
มากครับ
ยินดีด้วย